วันนี้มีเชฟมาจาก อิตาเลียน <laughs> เชฟจะมาทำพิซซ่า Hur många ska du göra? Fyra först kanske?
Ja, stanna räcker med fyra.
ทำสี่อันก่อนนะจ๊ะ ผลฝีมือฝีมือ แป้งที่ทุกคนเห็นนี่คือเฮ็ดเองนะคะ แป้งเราทำเองนะคะ ทำให้น้องก้าก่อนนะครับ น้องก้าหิวข้าวแล้วครับ น่าทานจังเลยอ่ะ พาปาพิซซ่าเลยลูก ค่ะ พาปาพิซซ่า ค่ะ มันน่าทานมากเลยนะเนี่ย นะ ซอสมะเขือเทศ มอสซาเรลล่า อันนี้เป็นชีสนะคะ ชีส ชีส ใส่ส่วนผสมลงไป อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อนะคะ เนื้อรมควัน Pojkarna tycker inte om basilika.
Nej.
ต้องตามเชฟออกไปเบิ่งค่ะ เชฟจะเอาพิซซ่าใส่เตา <laughs> อากาศหนาวจัง
Jo.
เครื่องวัดอุณหภูมิค่ะ อันนี้คือเตาพิซซ่านะคะ
Ska filma in så får du göra det nu snabbt.
Hur många minuter?
Typ en.
ฮะ
Typ en.
อ่าฮะ1 นาทีค่ะ
Fort det här.
Hur många grader?
Upp på stenen är det var 430 nu.
อ่าฮะ
Jättevarmt.
430 องศาค่ะ อุ้ย เป็นแต่กินว่าพี่น้อง
Stanna där.
ก้ามานี่มามีตัดให้ มันร้อน ตัดอย่างนี้ออก โอ้ยพิซซ่าน่าทานมากเลยอ่ะ ครับมีตัดให้นะครับ
Mama,
โอ้ยมามีจะชิม
But
แป้งนุ่มอ่ะเอมินอร่อยDen var god faktiskt. Den var jättegod här. อุ้ย Ser bra så här. Är det bra så här?
Ja, det räcker nu.
อุ้ยอันนี้ยังไม่ปูอัดน่ะ ใส่ปูอัดลงไป ต้องตัดนะเอมี่มันต้องตัด ไม่ได้ตัดเลยอะฉีกไปปูอัดฉ่ำๆ
Det är inte för mycket grejer på heller att det han.
โอ เค
Snart når du max det som ska vara på.
โอ เค
Väldigt snart. Och du har ingen ost än.
อันนี้กุ้งนะคะ กุ้งไข่ ใส่เข้าไป
Topp nu.
En till.
Mm.
Basilika tar det sen.
Ska du ha någon ost eller? Basilikan efter det. Ska du ha någon ost eller?
Okej. Ja.
Ja.
Någon ost. สูตรเด็ดเลยนะคะเนี่ย โรยพริกป่นลงไปนิดนึง
Oskar, jag vill ha hjälp att skära min pizza, ja.
นี่
Du kommer och hjälpa att skära pappas pizza.
แซ่บ มาจ้า ซิมเบิ่งมันทีนี้ ฉ่ำมากเลยอะ พิซซ่า
Oskar räcker.
อ๋อ อ๋อ พริกถืกปากโปกอะ อร่อยอะ Very good. อร่อยอะ กุ้งตัวบ่ใหญ่อะค่ะ มันเป็นกุ้งตัวน้อยๆ จั่งซี้ กุ้งมีไข่พร้อม สุดยอดอะเมนูนี่ อร่อยอะ ซีฟู้ดคือแบบมันบ่เลี่ยนเกินไปไหมจ๊ะ มันพอดีแล้วเนี่ย อันนี้การใบบาซิลิกาค่ะ ของฝรั่ง เข้ากันดีดี กัดอีกจักคำก่อน อร่อยอ่ะ อยากจะบอกว่าเมนูนี้คิดค้นมาสูตรนี้อะ เทื่อแรกเลยจ้ะ อร่อยจริง สุดยอด